สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยมงคลรายการทานพอดแคสต์อยู่กับผม host ทานเป็นอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเข้าสู่ อี พี ห้า นะครับ ชื่อว่ารากมังกร หรือว่าต้นกำเนิดของเชื้อชาติไทยจีนครับ และกระบวนการทางประวัติศาสตร์ที่ได้เปลี่ยนแปลงสู่ยุคสมัยใหม่นะครับผม จากสื่อผืนหมอนใบสู่อาณาจักรครับ คำว่าสื่อผืนหมอนใบนะครับ เขาไม่ได้เอามาแค่หมอนใบเดียวนะครับ แต่เขาได้นำความรู้บวกกับความพยายามและความมุ่งมั่นเข้ามาด้วยครับ แล้วมาลองจินตนาการถึงช่วงเวลาหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับผม ที่ซึ่งหัวใจของโลกยังเต้นอยู่ในเอเชียครับ ประเทศจีนดินแดนแห่งจักรพรรดิและสิ่งประดิษฐ์ ไม่เพียงแต่เป็นบ้านของผู้มีปัญญาและวัฒนธรรมโบราณนะครับ แต่ยังเป็นศูนย์กลางอันไร้เทียมทานของการค้าขายระหว่างประเทศและอารยธรรมของโลกครับ แม้กระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งแปดสองศูนย์ จีนยังคงเป็นยักษ์ในทางเศรษฐกิจโลกเหมือนกันนะครับ ประชาชนของพวกเขาคือผู้สืบทอดภูมิปัญญาและอำนาจที่สั่งสมมาหลายศตวรรษครับ อย่างไรก็ตามนะครับ กระแสของแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ได้เริ่มก่อตัวขึ้นแล้วครับ ในตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสามสิบ ปีต่อมา เส้นทางแห่งประวัติศาสตร์ได้เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างรุนแรงนะครับ การปฏิวัติอุตสาหกรรมได้ผลักดันยุโรปและอเมริกาให้ก้าวขึ้นสู่ความเจริญแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ ขณะที่ประเทศจีนนะครับผมต้องเผชิญกับความปั่นป่วนอย่างไม่หยุดไม่หย่อน และการล่มสลายที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของเศรษฐกิจเท่านั้นนะครับ จีนยังต้องประสบกับความขัดแย้งอันรุนแรง รวมกระทั่งสงครามฝิ่นหรือว่าโอเปียม ที่ได้รู้จักกันเป็นอย่างมากจากจักรวรรดิอังกฤษครับ สงครามฝิ่นครั้งแรกนะครับในปีคริสตศักราช หนึ่งแปดสามเก้า ถึง หนึ่งแปดสี่สอง และครั้งที่สองนะครับในปีคศ หนึ่งแปดห้าหก ถึง หนึ่งแปดหกศูนย์ ครับ สงครามเหล่านี้นะครับได้เริ่มต้นจากพ่อค้าชาวอังกฤษที่หลั่งไหลฝิ่นเข้าประเทศจีน และคนจีนเนี่ยนะครับผมมีความพยายามที่จะหยุดยั้งการค้าขายยาเสพติดอันเลวร้ายนี้ ซึ่งนำไปสู่ความพ่ายแพ้ของราชวงศ์ซิง และการยอมจำนนในเรื่องอธิปไตยและดินแดงนะครับ แต่สงครามฝิ่นเนี่ยเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ จีนยังต้องเผชิญกับกบฏไท่ผิง และการลุกรานจากชาติตะวันตกอีกหลายครั้งนะครับ สงครามจีนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ การลุกรานของญี่ปุ่นเนี่ยในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ และสงครามกลางเมืองที่รุนแรงในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ครับ เมื่อสาธารณรัฐประชาชนจีนได้ก่อตั้งขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าสี่เก้า ประเทศนี้นะครับผมได้ผ่านพ้นวิกฤตอันร้ายแรงมากกว่า หนึ่งร้อย ปีนะครับผม ซึ่งนักประวัติศาสตร์ได้เรียกช่วงเวลานี้ว่า Century of Humiliation หรือว่าศตวรรษแห่งความอัปยศครับ ท่ามกลางยุคแห่งความวุ่นวายและการสูญเสีย ครอบครัวชาวจีนจำนวนมากต้องตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตครับ ว่าจะอยู่ต่อและอดทนต่อไป หรือจะละทิ้งทุกอย่างและเพื่อเดินออกมาแสวงหาความหวังครับ และด้วยความมุ่งมั่นและความกล้าหาญนะครับ ครอบครัวนับไม่ถ้วนได้เริ่มต้นการเดินทางอย่างอันตรายนะครับ ข้ามเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บางครอบครัวได้พบจุดเริ่มต้นใหม่ในราชอาณาจักรสยาม หรือว่าประเทศไทยในปัจจุบันครับ ซึ่งเรื่องราวของพวกเขานะครับ และเรื่องราวของประเทศไทยยุคใหม่กำลังจะเปลี่ยนแปลงตลอดกาลครับ และเมื่อผู้สื่อผืนหมอนใบนะครับ ได้เดินทางมาถึงสยามหรือว่าประเทศไทย พวกเขาได้นำพาประเพณีที่สั่งสมมาหลายศตวรรษนะครับ ความอดทน ความทะเยอทะยานได้ติดตัวมาด้วยครับ พวกเขาไม่ได้มาเพียงกลุ่มเดียวนะครับ จำนวนกลุ่มที่ได้เดินทางมามีประมาณ ห้า กลุ่มคนเท่ากันครับ แต่ละกลุ่มนะครับมีภาษาที่ต่างกัน ประเพณีที่ต่างกัน และความฝันของตนเองต่ออนาคตที่ไม่เหมือนกันครับ และที่นี่นี่เองนะครับที่เราได้พบกับ ห้า กลุ่มคนสำคัญ แห่งการย้ายของชาวจีนได้แก่ ชาวแต้จิ๋ว ชาวฮากา ชาวฮกเกี้ยน ชาวกวางตุ้ง และชาวไหหลำครับ พวกเขากลายเป็นรากฐานของสังคมใหม่ได้อย่างไรครับ นั่นคือคำถามครับ เมื่อผู้สื่อผืนหมอนใบของจีนนะครับ ได้ย่างเท้าสู่แผ่นดินสยาม สิ่งที่พวกเขาได้นำติดตัวมาด้วยเนี่ย มีทั้งภาษา ทักษะ ความอดทน และความทรงจำของดินแดนที่ได้ทิ้งไว้เบื้องหลังครับ และข้อดีนะครับว่าแม้จะพูดภาษาที่ต่างกัน และมีวัฒนธรรมที่ต่างกัน แต่สิ่งที่พวกเขามีร่วมกันคือจิตใจที่เด็ดเดี่ยว และความเชื่อว่าการอยู่รอดเป็นเพียงแค่ก้าวแรกครับ และยังมีความเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องสร้างขึ้นวันแล้ววันเล่าอีกครับ เรามาชมกลุ่มคนแรกกันดีกว่านะครับ ชาวแต้จิ๋วหรือว่าเฉาโจว ชาวแต้จิ๋วเนี่ยได้กลายเป็นหัวใจของตลาดในท้องถิ่น พวกเขาได้นำความเชี่ยวชาญด้านการสีข้าว การค้า และการจัดตั้งสมาคมครอบครัวมาด้วยครับ และยังได้มีชื่อเสียงด้านความเชื่อใจและขยันขันแข็ง ที่ทำให้พวกเขาได้เป็นตัวกลางที่ได้รับความไว้วางใจ ที่จะเชื่อมโยงระหว่างคนไทยกับชาวแต้จิ๋วด้วยกันครับ และต้นทางของชาวแต้จิ๋วส่วนใหญ่มาจากเมืองซัวเถานะครับ เมืองท่าที่พลุกพล่านและเป็นประตูสุดท้ายก่อนออกจากบ้านเกิดครับ และพวกคุณงามความดีของพวกเขาได้สร้างวัด สร้างโรงเรียน และสร้างเครือข่ายธุรกิจนะครับ จากร้านเล็กๆ จนกลายเป็นย่านเยาวราชของกรุงเทพในปัจจุบันครับ วัดมังกรกมลาวาส วัดเล่งเนยยี่ คือหลักฐานสำคัญของมรดกทางวัฒนธรรมที่ยังคงมีชีวิตอยู่ครับ ผู้หญิงแห่งการเดินทาง ในขณะที่ผู้ชายทำงานหาเลี้ยงครอบครัว คือผู้หญิงที่ดูแลบ้าน รักษาภาษา สืบสานวัฒนธรรม เธอคือผู้แบกรับจิตวิญญาณของครอบครัวให้คงอยู่ในโลกใหม่นะครับ กลุ่มคนที่สองนะครับ ชาวฮากานะครับ เขาเล่าว่าเป็นแขกในแผ่นดิน คือเหมือนชื่อที่สะท้อนชะตากรรมของชาวฮากาครับ พวกเขาได้ผ่านการเดินทางมาหลายชั่วอายุก่อนที่จะมาถึงไทยครับ ชาวฮากาได้ตั้งรากในภาคเหนือนะครับ ทางป่าได้สร้างหมู่บ้านใหม่ ปลูกชา ปลูกผลไม้ ทุกอย่างเริ่มจากศูนย์นะครับ ด้วยแรงกายและแรงใจของครอบครัวและเครือญาติ พวกเขาไม่ต้องการชื่อเสียงหรืออำนาจใดๆนะครับ แต่ต้องการความสงบและศักดิ์ศรีของการมีชีวิตที่มีคุณค่าครับ กลุ่มคนที่สามนะครับผมคือกลุ่มคนฮกเกี้ยนครับ ฮกเกี้ยนเนี่ยมาพร้อมกับคลื่นทะเลและหัวใจแห่งการค้าขาย พวกเขานะครับเป็นนักเดินเรือ นักค้าระหว่างประเทศ ผู้บุกเบิกการค้าขายทางทะเลของไทยครับ และทางเครือข่ายของพวกเขาเนี่ยนะครับ ได้ขยายจากปีนังถึงสิงคโปร์และเข้าถึงกรุงเทพครับ ทั้งยังนำวัฒนธรรม ภาษา และสถาปัตยกรรมอันเป็นเอกลักษณ์มาด้วยนะครับ กลุ่มคนที่สี่นะครับผม ชาวกวางตุ้ง ชาวกวางตุ้งเนี่ยคือนักสร้างสรรค์ในเมืองนะครับ พวกเขาได้เปิดร้านติ่มซำ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านทอง และโรงละคร ทั้งนำรสชาติ ศิลปะ และสีสันสู่ชีวิตคนเมืองครับ เทศกาลวัฒนธรรมและนวัตกรรมต่างๆ จากกวางตุ้งเนี่ยนะครับ ช่วยสร้างเมืองให้น่าอยู่มากขึ้น และเติมเต็มชีวิตให้กับชุมชนครับ กลุ่มคนที่ห้านะครับผม คือคนไหหลำ ไหหลำเนี่ยนะครับ เริ่มจากร้านกาแฟและห้องครัวในโรงแรม พวกเขานะครับได้เปิดร้านข้าวมันไก่ ร้านเบเกอรี่ และเกสต์เฮาส์เล็กๆนะครับ ใช้ความอบอุ่นและความเพียรสร้างชุมชนขึ้นมานะครับ สมาคมญาติของพวกเขาเนี่ยนะครับ คือเครื่องมือสำคัญในการช่วยเหลือผู้ที่ได้ย้ายมาใหม่ หรือว่าชาวไหหลำที่กำลังมาใหม่ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ กลายเป็นเครือข่ายที่มั่นคงและยั่งยืนมากๆเลยครับ และรุ่นลูกรุ่นหลานที่มีความเกี่ยวข้องนะครับผมก็จะได้มีโอกาสเติบโตขึ้นในโลกแห่งสองวัฒนธรรม คือพูดไทยที่โรงเรียนและพูดจีนที่บ้าน และได้เรียนรู้ที่จะเชื่อมสะพานระหว่างอดีตกับอนาคตครับ และพวกเขาคือรากของรุ่นใหม่ ที่เข้าใจสองภาษาสองโลก และมีหัวใจที่รวมสองความเป็นมาไว้ด้วยกันครับ เรามาเข้าสู่บทสรุปคุณงามความดีกันดีกว่านะครับ คือสายน้ำจากแต้จิ๋วถึงไหหลำได้หลอมรวมในแผ่นดินไทย แต่ละกลุ่มของคนนะครับ ได้นำเรื่องราวและความฝัน และแรงศรัทธามารวมกันเพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่เรียกว่าบ้าน ตลาดที่พลุกพล่าน อาหารที่หอมอบอวล ชื่อสกุลที่เราได้คุ้นเคย คือหลักฐานของการเดินทางที่ไม่ได้เปลี่ยนแค่ชีวิตนะครับ แต่ได้เปลี่ยนทั้งชาติไปเลยครับ การเดินทางครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่แค่การย้ายถิ่นนะครับท่านผู้ชม แต่คือการที่นิยามตัวตนใหม่ด้วยหัวใจและลงมือสร้างให้ถึงขนาดนี้ครับ และสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ยังจำหรือว่ายังเก็บเรื่องราวดึกดำบรรพ์ไว้ในใจอยู่ ก็เรามาแบ่งปันกันในคอมเมนต์ได้นะครับ เพื่อที่เรื่องราวของท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่หายไปกับกาลเวลา แต่กลายเป็นมรดกของชีวิตที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ก็ในเวลานี้รายการเราได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ อี พี ห้า สำหรับใครที่ชอบ หรือยังไงก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ